สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แจ้งด่วน ล่าสุดติดโควิด ส่งกำลังใจ นักเแสดงรุ่นใหญ่ ติดโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนด่วน ล่าสุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นักแสดงรุ่นใหญ่ กบ ประภัสรา ได้โพสต์แจ้งข่าวว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า กบ ขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับตัวกบ ให้ได้รับทราบค่ะ กบ เพิ่งได้รับแจ้งผลการตรวจโควิด แบบ พี ซี อาร์ Test วันนี้ว่าผลเป็นบวก กบ ติดโควิดค่ะ กบ เพิ่งมีอาการเจ็บคอ ไอเล็กน้อย ไข้ไม่มี เลยตัดสินใจไปตรวจ ผลออกมาเป็นบวกค่ะ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ กบเลยมาแจ้งให้ทุกท่านที่ได้พบเจอกบในช่วงที่ผ่านมา ได้ทำการสังเกตอาการของตัวเองกันนะคะ กบขอโทษและขออภัยทุกท่านมาที่นี้ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ